สายที่ลงทุนแฟรนไชส์อย่างเดียวส่วนใหญ่นะที่ผมเจอคือเขาไม่ได้ทำแฟรนไชส์เดียว ไม่ได้ทำแฟรนไชส์ประเภทเดียว ไม่ได้ทำแฟรนไชส์สาขาเดียว จะเสพติดข้อหนึ่งคือ ฉันขายเก่ง แต่เรื่องอื่นฉันไม่อยากยุ่งไอ้นี่ที่ผมสังเกตนะไอ้นี่ส่วนตัวผมนะ
Ask we.
การซื้อแฟรนไชส์เนี่ยผมเปรียบเทียบเหมือนกับว่าการซื้อสิทธิ์ของการบริหารจัดการ การตลาด การขายบริการต่างๆ นานาของต้นทางที่คุณซื้อไปไปใช้ในส่วนนั้น มันจะต่างจากการเป็นตัวแทนตรงที่ว่าตัวแทนอาจจะเป็นแค่ sales representative หรือการแค่ขายตัวสินค้าอย่างเดียวมิติเดียว แปลภาษาง่ายกว่าเดิมอีกดีกว่า ก็คือว่ามันต้องไปดำเนินการแทนกิจการที่คุณซื้อแฟรนไชส์นั้น ซึ่งส่วนใหญ่มันจะต้องมี operation เพิ่มเติมหลังบ้าน ส่วนใหญ่เราจะเจอสิ่งนี้เยอะในเรื่องของธุรกิจอาหาร หรือแม้แต่บริการประเภทอื่น ๆ เหตุผลเพราะว่าเรื่องของการบริการเหล่านี้เนี่ยเวลาจะสเกลเพิ่มสาขาเนี่ยครับ แต่ละที่มันต้องมี process ต่างๆ operation ที่ถูกควบคุม ดังนั้นการขยายด้วยตัวเองกับการขยายด้วยแฟรนไชส์เจ้าของกิจการอาจจะมองว่าอยากจะทำเป็นระบบแฟรนไชส์เพื่อให้คนซื้อต่อไปแล้วก็ดำเนินการได้ใกล้เคียงหรือดีเท่ามาตรฐานที่เขาต้องการออกไป ดังนั้นเนี่ยง่ายๆ คือการซื้อแฟรนไชส์ไปคือ คุณก็ต้องทำแทนแทบจะทุกอย่างเหมือนสาขาที่คุณไปเจอหรือต้นขั้วตรงนั้นอะไรแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่แฟรนไชส์ณปัจจุบันจากที่เราเจอเนาะธุรกิจอาหารหรือบริการหรืออื่นๆ อย่างเงี้ยครับมันถูกแบ่งต้นทุนเป็นหลาย ๆ อย่าง คือค่าแฟรนไชส์ค่า marketing fee ค่า royalty fee ค่าก่อสร้างค่าอะไรแบบนี้หลาย ๆ มิติ แต่เจ้าของแฟรนไชส์ส่วนใหญ่จะทำแฟรนไชส์ออกมาเป็นหลายแพ็กเกจตั้งแต่เล็กกลางใหญ่ ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับคนที่ซื้อไปว่าศักยภาพตัวเขา ศักยภาพทำเลเขา ศักยภาพทีมงานเขาเป็นอย่างไร กลับมาในมุมเจ้าของแฟรนไชส์ก่อนนะครับเขาก็จะต้องคำนวณว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยคนที่ซื้อแฟรนไชส์ไป น่าจะต้องคืนทุนในระยะเวลาที่พอประมาณ ณที่นี้ที่ผมเจอจะบวกลบประมาณ สิบสองถึงสิบแปด เดือนสำหรับธุรกิจที่ไม่ใช่เป็นแฟรนไชส์ master แรก ๆ แล้วก็เป็นกระแสไม่นับแบบนั้นนะไอ้นี่คือโดยโดย average คือสินค้าแบบทั่วไปที่เราเจอ อย่างเช่นธุรกิจอาหารอยู่ดีๆซื้อแฟรนไชส์ไป แล้วก็ไปทำอะไรแบบนี้ผมคิดว่ามันจะบวกลบมากที่สุดที่ผมเคยได้ยินก็คือประมาณ สาม ปี แต่ทีนี้ความเร็วความช้ามันก็เกี่ยวเนื่องกับความแข็งแรงของแบรนด์จำนวนสาขาที่เกิดขึ้นณปัจจุบันและที่จะ incremental เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยก็มีผลเช่นกัน สมมุติบอกว่าวันนี้ผมเปิดร้านกาแฟ ซื้อแฟรนไชส์มา สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมี สอง ประเด็น คนที่ซื้อแฟรนไชส์ยี่ห้อเดียวกันกับผมในแหล่งนั้น กับคนที่ซื้อแฟรนไชส์ยี่ห้ออื่นในแหล่งนั้น ดังนั้นเนี่ยเจ้าของแฟรนไชส์ก็ต้องคิดต่อแล้วว่าไอ้คนที่ซื้อไปมันจะไปเจอสิ่งแวดล้อมการแข่งขันยังไงในตรงนั้นอะไรแบบเนี้ยสรุปง่ายๆก็คือผมคิดว่า สิบแปด เดือนเนี่ยเป็นตัวเลขที่ make sense เร็วกว่านั้นได้อยู่ที่ความเร็วที่คุณจะเข้ามาในแฟรนไชส์นั้น แล้วก็ความแข็งแกร่งของแบรนด์เจ้าของแฟรนไชส์ที่คุณหยิบไปตรงนั้น และที่สำคัญคือจำนวนเงินลงทุนครับอย่างเช่นคุณซื้อแฟรนไชส์ซักผ้ามาหรืออะไรเงี้ยมันจะมีต้นทุนเรื่องฮาร์ดแวร์หรือต้นทุนเรื่องของ location decoration พวกเนี้ยมันจะทำให้เปลี่ยนไปบางธุรกิจมันไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้านเยอะนัก อย่างเช่นมีข่าวซื้อบอกว่าซื้อตู้บุญเติมไปลง แน่นอนแหละมันเสียแค่ค่าเช่าที่ หรือว่าค่าตู้อะไรเงี้ยคือต้นทุนมันไม่เท่ากัน vary แต่ว่าตัวเลขอย่างที่ผมกล่าวไปก็ถือว่า make sense นะในค่าเฉลี่ยที่บอกครับ
แล้วเราควรจะเลือกแฟรนไชส์ยังไงได้บ้าง
ผมว่าเริ่มจากเราก่อนว่าเราเข้าใจไอ้สิ่งนั้นไหมนะ เราเคยเป็นลูกค้าไหม เราเข้าใจมันไหม เพราะว่าอย่างหนึ่งคือไม่ว่าเราจะจ้างคนมาดำเนินการ หลังจากซื้อแฟรนไชส์แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย คุณควรต้องมองออกแหละ ว่าสิ่งที่คุณซื้อมาเนี่ย ทิศทางมันจะเป็นยังไง ก่อนคืนทุน ตอนคืนทุน หลังคืนทุนน่าไปต่อไหมน่าขยายสาขาไหม เคยได้ยินคนเป็นเจ้าของสาขาพวกเคอรี่หลาย ๆ เจ้าหลายๆสาขาไหมเคยได้ยินคนที่เป็นเจ้าของกาแฟอเมซอนหลาย ๆ สาขา เจ้าของเซเว่นหลาย ๆ สาขา หรือหรือ whatever ร้านอาหาร หรือร้านส้มตำชื่อดังหรืออะไรอย่างเงี้ย มันเป็นว่าไม่รู้เลยใส่แต่เงินไม่ผิด ถ้าคุณมีคนที่จัดการมันแล้วสามารถดำเนินการได้ตามมาตรฐานของ Master Franchise แต่ถ้าคุณรู้หน่อยมันจะประหยัดเงินในช่วงต้นได้ว่า เฮ้ย ก่อนจะไปถึงจุดที่คุ้มทุนเนี่ย คุณดำเนินการไปแล้วทิศทางมัน along กับ Master Franchise ไหม ผมจะไม่ใช้คำว่า Franchisee หรือ Franchisor นะ กลัวว่าจะยิ่งงงคำว่า Master Franchise คือเจ้าของแฟรนไชส์แล้วกันเอออย่างเงี้ยผมว่าอย่างน้อยควรเข้าใจสินค้าแล้วก็ชอบ แต่ไม่ได้ห้ามมันมีคนที่ซื้อแฟรนไชส์มาลงไม่รู้เรื่องก็มี อย่างเช่นลูกค้าเราหลาย ๆ คน เป็นนักลงทุนอย่างเดียวไม่ยุ่งเลย ซื้อแฟรนไชส์กาแฟ ไปเปิดตาม landlord ที่เขามีคือคือเขามี land bank เยอะไอ้นี่ไม่ผิดไง แต่ว่าความสลับซับซ้อนของธุรกิจนั้น มันไม่มากจนเขาบริหารไม่ได้ เขาก็แค่มีพนักงานแล้วก็ส่งไป train กับ master franchise ก็จบละ อย่าลืมว่าทุกอย่างเนี่ย master franchise ก็เขาเรียกสนับสนุนข้อมูลให้ได้เหมือนกัน แปลว่าอินไม่อินไม่รู้แต่ยิ่งรู้เยอะมันยิ่งดีเออประมาณนั้นดีกว่า สรุปคือไม่รู้เลยก็ได้ ยิ่งรู้เยอะยิ่งทำให้คุณ ถึงเป้าเร็วขึ้น แล้วก็เห็นทิศทางว่าควรขยายไหม สายที่ลงทุนแฟรนไชส์อย่างเดียวส่วนใหญ่นะ ที่ผมเจอคือเขาไม่ได้ทำแฟรนไชส์เดียว ไม่ได้ทำแฟรนไชส์ประเภทเดียว ไม่ได้ทำแฟรนไชส์สาขาเดียว เอาพูดแบบยากกว่าเดิมคือแฟรนไชส์อย่างลูกค้าเราที่บอกขายรถมอเตอร์ไซค์ขายรถยนต์ขายอะไรอย่างเงี้ย ขายทุกยี่ห้อทั้งจังหวัดใช่ไหมอะไรแบบนี้คือมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อว่าคนลงทุนแฟรนไชส์จะเสพติดข้อหนึ่งคือ ฉันขายเก่ง แต่เรื่องอื่นฉันไม่อยากยุ่งไอ้นี่ที่ผมสังเกตนะไอ้นี่ส่วนตัวผมนะคือเขาไม่อยากยุ่งเรื่องการได้มาซึ่งสินค้าเขาไม่อยากยุ่งเรื่องการสร้าง demand ในตลาดเขาอยากยุ่งเรื่องการเข้าถึงใจเข้าถึงเงินแล้วก็ส่งมอบของ แล้วก็ที่สำคัญคือจับจองจับจองพื้นที่การขายตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยจากทรัพยากรเดิมที่เขามีผมว่านี่ก็จะเป็นเป็นส่วนหนึ่งที่ผมเจอ